สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เทศกาล Team of the Year ตอนนี้มาครบเป็นที่เรียบร้อยนะ รวมถึงการ์ด Team of the Year Honorable Mention ตอนนี้เท่ากับว่ามีการ์ด on pack ที่เป็น TY ปกติอยู่ 24 ตัว แล้วก็มีพวก Honorable Mention พวกวินิซิอุส บาเวเดเทนซาร่าตรงนี้ on pack อีก 10 กว่าตัวอีกด้วยนะ เวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดแพ็คตามล่าการ์ด Team of the Year กันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเติมเปิดแพ็คกันเหมือนเดิมเลย มีทั้งของผมเองและของเพื่อนๆใน stream ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ในคลิปนี้เราจะมีการ์ด Team of the Year มาดูกันได้ไหมนะครับ ถือว่าเป็นการแก้ตัวจากคลิปวันก่อนที่เราเติมไป 4,000 บาทนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเงินที่เติมในวันนี้ไม่ใช่เงินของผมนะ เป็นเงินของพี่จอห์นดิกที่ให้มาจากคลิปวันก่อนนะครับพี่จอห์นดิกให้มาอีกรอบนึงแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันไลค์ช่วยกันกดใจแฮชแท็กให้พี่จอห์นดิกหน่อยหวังว่าจะเปิดได้กันนะเพื่อนๆอ่ะไปลุยกันเลยครับ let's go Elite Team of the Year Pack นะครับอันนี้ใช้ 3,000 FIFA Point นะได้กลับมา 25 ตัวนะครับ การันตีเรตติ้งมากกว่า 85 ทั้งซองเลย มีตัว loan นะครับ Team of the Year ปกติ 3 ใบนะครับ แล้วก็ Team of the Year Icon loan 2 อัน อันนี้มีโอกาสออกการ์ด Team of the Year อยู่ที่ 5.8% แล้วก็การ์ด Team of the Year Honorable Mention ถึง 44% เลยนะครับ 3,000 FIFA Point กี่บาท เดี๋ยวเรามาดูกัน 3,000 FIFA Point ประมาณ 1,000 บาทนิดๆนะครับ อ่ะ จัดไป เอาพี่เบสมากดหน่อยแล้วกัน มาทีไว้ ไม่ได้ ไม่ เชอ อีกอะ3,000 FIFA Point mention มันก็ยังไม่ให้อีกเหรอ จริงปะเนี่ย จริงๆเลยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย What it is rate แม่งยังไม่สูงเลยคิดดูดิ นี่แม่งการันตี 85 ขึ้นไป นี่มี 88 โผล่มาตัวเดียวเองอะทุกคน โคตรพัง <laughs> ไม่ต้องให้ Odegaard มาปลอบใจกูไม่ต้อง จัดไปขอให้โชคดีนะครับ อันนี้เป็นของน้องโยนะ น้ำเงินมา มาดิ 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 let's go อ่า what เฮ้ย จริงๆเลยนะ ผมนึกว่าเป็น TY ของจริง มันเป็น mention นะที่ โอ้โห จริงๆเลยนะ โอ้โหสามตัว Oh my god อะไรเนี่ย TY มันมาขวางจริงๆ ไปต่อ Elite Team of the Year Pack 3,000 FIFA Point ขอให้โชคดีครับพี่ Blue mention หรือเปล่า ผมกลัวว่าสีแบบนี้จะเป็น mention เลยอะ บอกไปได้มะ เอเดอร์สันจากแมนซิตี้ครับ ยังไม่แจ่มเท่าไหร่ครับถ้าเป็นเอเดอร์สัน มีเอเดอร์สันกับเจมแล้วก็ซาฮานะครับ เท่านี้เลยของพี่จอห์นดิกนะครับก็ได้เข้าร่วมแต่ยังไม่ใช่ TY จริงๆครับอีกหนึ่งซอง TY จริงๆต้องมาแหละมา มากาเยสพิก เฮ้ย TY จริง เอ้ยโอเวอร์ดอฟเฮ้ยอันนี้ดี อันนี้แจ่มเลยนะครับเพราะว่าเป็น TY จริงๆ stat 95 เลยนะครับข้างในมี mention แทรกมาด้วยไหมไม่มีนะครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่ามาตัวหนึ่งเฮ้ย yes 700,000 กว่าครับตัวนี้โหดด้วยผมไปลองเล่นมาแล้วในดาบโคตรตึงเลยลิงยากนิดนึงน้องหาตัวไอคอนช่วยลิงได้สบายเย้ แค่นี้ก็โอเคแล้วสุดยอดดีมากน้องอเล็กซ์ ยินดีด้วยนะยังไม่พอนะครับเพื่อนๆมีอีกนะครับอันนี้เป็นของน้องเวฟนะขอให้น้องโชคดีนะน้องจะเปิด2อันเลยนะครับทั้ง 2,000 แล้วก็ 3,000 นะจ่ายน้ำเงินต้องเรียกการน้ำเงินมาไป อันนี้เอเดอร์สันเหรอเฮ้ยอย่างนี้แปลว่ามี2ตัวเพื่อนๆ TY จริงด้วย เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหไปจริงเลยนะ2ประตูเลยเนี่ย อันนี้ถือไม่ค่อยดีครับแบบมันใช้ลำบาก ประตู2ตัวเลยอย่างเอา ตายแล้ว EA ใจร้ายมาก เอเดอร์สันอาจจะได้ใช้แต่ผมไม่รู้เลยวะ ไปต่อนะครับอันนี้ 3,000 FIFA Point นะเมื่อกี้เพิ่งได้เอิร์ฟมาเลยนะครับกับเอเดอร์สันนะนี่ ID เดียวกันเลยนะครับของน้องเวฟขอให้โชคดีนะไป รอบนี้ขอตัวที่ไม่ใช่ประตูนะ มาดิ มาดิ สเปนปีกซ้าย จากบาร์เซโลนาน่าจะเป็นเฟอร์รานตอเรสและพิกนะครับแบบนี้อันนี้เป็น mention นะเพื่อนๆผมดูเป็นละนี่ลายมันจะไม่ได้ทองนะครับ <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมแฮร์รี่เคน <laughs> ลุ้นข้างในด้วยครับข้างใน อู้ไม่มานะแต่ rate ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับการ์ดย่อยเพียบเลยนะอีกหนึ่งซองอันนี้ของน้องโยนะอันสุดท้ายแล้วนะครับดีวายขอแบบของจริงนะไม่ได้เนมานะครับ double นะเป็นใครเอ่ยเบนเซม่าเหมือนของผมเลย <laughs> ผมก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน โอ้โหจริงๆเลย EA โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปการเปิดแพ็คในวันนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยนะ วันนี้ได้เห็นการ์ด Team of the Year 2ใบเลยนะครับ ก็จะเป็นโอเวอร์ดอฟกับเอิร์ฟนะครับ แล้วก็พวก mention นี่ก็ออกรัวๆเลย แต่ตัวดีๆ ตัวตึงๆ ยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ เอ้ยลองไปเปิดดูนะครับ ผมก็เชียร์ให้เปิดเป็นแพ็คสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ มันจะได้ตัว loan มาเล่นด้วยนะ แล้วก็ SBC ก็มีแพ็คอีกเพียบเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมลองไปทำกันเนาะ82คูณ20 ก็มาด้วย ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์บอกกันเนาะชอบคลิปแนวแบบนี้ หรือใครอยากมาเปิดใน stream อยากจะมาอยู่ในคลิปด้วยเนี่ยก็เข้ามาเปิดใน stream ผมได้เลยนะ ก็มา stream อยู่ทุกวันเพื่อนๆก็มาแชร์ใน PS ก็ได้หรือจะแชร์ Discord ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ